ประมงท้องถิ่นเนี่ย ถ้าพูดตามข้อเท็จจริงเนี่ยเดิมนั้นพี่น้อง ทำการประมงอยู่เนี่ยนะครับชาวประมงทั้งหลายเขาก็เริ่มก่อตัวแล้วล่ะที่จะดูแลบริหารจัดการทรัพยากร
ค่ะ
ประมงให้เกิดความยั่งยืนแต่ยังขาดองค์กรที่จะรวมกลุ่มกันอย่างชัดเจน
ค่ะ
จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ พระราชกำหนดการประมงเนี่ยได้กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบห้า ว่าให้กรมประมงนะครับเร่งไปดำเนินการ จัดตั้งองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นขึ้น นะครับเพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงนะครับสามารถขึ้นทะเบียนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นได้แล้วเนี่ย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม องค์กร มีสมาชิกทั่วประเทศนะครับใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ถึง เก้าหมื่นสองพัน กว่าคน
อืม
นะครับประกอบด้วยองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นเนี่ย ห้าด้านนะครับด้านแรกคือด้านองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ทะเลชายฝั่ง
ค่ะ
ด้านที่สองก็คือองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นด้าน ทะเลนอกชายฝั่ง ด้านที่สามก็คือองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นด้านแปรรูปด้านที่สี่ก็ด้านประมงน้ำจืดด้านที่ห้านะก็เป็นด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็คือครอบคลุมทุกด้านใน การประมงเลยนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำครับวางแนวทางไว้สองแนวทางแนวทางแรกก็ขับเคลื่อนให้องค์กรที่จดทะเบียนแล้วสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
ค่ะ ค่ะ
องค์กรเนี่ย
ค่ะ
มารวมกลุ่มกันเป็นระดับเครือข่ายระดับจังหวัดโดยตั้งชื่อว่า องค์กรเครือข่ายชุมชนประมงท้องถิ่นระดับจังหวัดให้มารวมตัวกันเป็นจังหวัดปัตตานี
อ๋อ
ห้าหกสิบ องค์กรชุมชนมารวมกันนะครับจังหวัดนครจังหวัดอุบลนะครับเพื่อให้องค์กรนี้มีความเข้มแข็งมี ความแข็งแรงและก็ขับเคลื่อนและก็ยกระดับขึ้นสู่องค์กรเครือข่ายชุมชนประมงท้องถิ่นระดับชาติในอนาคตนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือการเสริมสร้างลงไปที่ในตัวองค์กรย่อยเนี่ยในการจัดสรรงบประมาณในการไปดำเนินการ ตรงไปที่องค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นซึ่งที่ผ่านมานะครับ อนอกจากเจ้าหน้าที่เข้าไปส่งเสริมสนับสนุนร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนให้องค์กรเดินแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้ของบประมาณทั้งงบปกติและงบกลุ่มจังหวัดนะครับแล้วก็งบ ช่วยในภาวะการต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนนะครับยกตัวอย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในอ่าวปากพนัง เราก็ให้งบประมาณไปองค์กรละ หนึ่งจุดสาม ล้านถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทให้องค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นทำแผนแล้วก็ให้งบประมาณตรงไปที่องค์กรเลยองค์กรนี้คิดจะทำอะไรตั้งแต่หนึ่งไปทำซัง ทำบ้านปลาทำแนวเขตอนุรักษ์ซื้อ พันธุ์ผลผลิตสัตว์น้ำวัยอ่อนไปปล่อยและก็ร่วมกันดูแลเฝ้าระวังพอโตขึ้นก็นำขึ้นมาใช้ประโยชน์เพิ่มมูลค่ายิ่งกว่านั้นเมื่อสัตว์น้ำเหล่านี้นะครับโดนจับโดยถูกต้องก็จะมีระบบการจำหน่ายนะครับระบบการจำหน่ายโดย Fishery Shop ของกรมประมงนะครับที่จะขายออนไลน์นะครับที่จะพัฒนาให้กับพี่น้องชาวประมงและก็มีมาตรฐานสัตว์น้ำที่จับได้จากเรือประมงพื้นบ้านเหล่านี้นะครับที่มีความเหมาะสมคัดเลือกและในอนาคตก็จะพัฒนาเข้าสู่ระบบตลาดนะครับต่อไปด้วยครับครับ การรวมกลุ่มที่ท่านได้รวมขึ้นเป็นปึกแผ่น ย่อมมีพลัง กลุ่มเล็กๆสามสิบคนสี่สิบคนณวันนี้ เราจะพัฒนาให้ท่านรวมกลุ่มเป็นระดับจังหวัดแล้วอนาคตก็จะเป็นระดับประเทศ ท่านเนี่ยจะเป็นฐานที่สำคัญที่สุดที่ท่านจะดูแล ทรัพยากร ของท่านในชุมชนของท่านเองความยั่งยืนจะอยู่ไม่ไกลแต่อยู่ที่ในมือของ พวกท่านนะครับ ส่วนหนึ่งส่วนที่สองรัฐเองมีหน้าที่เข้าไปส่งเสริมสนับสนุนแนะนำ และก็ มีโอกาสเสริมงบประมาณกรมประมงให้คำมั่นนะครับในการที่จะผลักดันองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นนะครับที่จะให้มีงบประมาณ ในการดำเนินการนะครับจากทุกแหล่งที่พึงจะมีได้นะครับ